สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับผมอัดนะครับฟอร์ดบางแคนะผมวันนี้ผมพามาชมรถด้านหลังผมนี่เองนะครับเป็นรถรุ่น Wildtrak นะครับผมหก ออโต้นะครับคันนี้ อ่าเดี๋ยวจะพาไปชมกันเลยครับว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะครับก็จะมีนะครับชุดหน้ากระจังหน้า Victor นะครับผมหล่อๆเข้มๆอย่างนี้เลยนะครับสีดำเงานะครับผมพร้อมไฟ แอล อี ดี สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับด้านหน้าในรุ่น Wildtrak นะครับตัวนี้ คือมีการเปลี่ยนไฟหน้ามาใหม่นะครับไฟหน้าตัวนี้จะเป็นแบบ matrix แอล อี ดี นะครับผมเหมือนรุ่นท็อปเลยนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นไฟนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับผมในส่วนของตรงนี้นะฮะด้านหน้ามีชุดเหล็กนะครับ ชุดเหล็กงาน Hammer นะครับผม อ่าแบบนี้เลยนะครับพร้อมไฟวิ่งนะครับมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับในตัวนะครับผมเดี๋ยวเราไปกันที่ด้านข้างเลยนะครับไปแบบเร็วเลยนะครับด้านข้างก็จะมีเอ่อล้อนะครับล้อยี่สิบนะครับยกสองนิ้วนะครับคันนี้รัดด้วยยางโตโยนะครับอ่ายางโตโย อาร์ ที นะครับตัวนี้ นะครับออฟเซ็ตลบห้านะครับล้นกำลังสวยนะครับผมตัวนี้มีการเปลี่ยนปีกนกปรับองศาเป็นงานของออปชั่นนะครับเปลี่ยนโช้คอัปเกรดใหม่หมดเลยนะครับเป็น sub tank แปดระดับนะครับปรับได้นะฮะตัวนี้ อ่า ด้านข้างนะครับด้านบนราวหลังคามีมาให้อยู่แล้วนะครับกันศาสตร์นะครับติดมาให้นะครับเบ้านะครับครอบกันรอยนะครับผมพร้อมเลยแล้วก็บันไดข้าง Hammer นะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับจัด ชุด Hammer แท้นะครับ เต็มๆเลยนะครับมี คิว อาร์ Code ให้สแกนนะครับอ่าด้านข้างไปกันที่ด้านหลังต่อนะครับด้านหลังตัวนี้จะมีซุ้มล้อผมลืมพูดไปนะครับเมื่อกี้เป็นซุ้มล้อของตัว Victor นะครับ แต่งจะมี เอ่อ <coughs> roll bar นะครับ เป็น roll bar Hammer นะครับ อ่า roll bar Hammer แบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างมีสติกเกอร์คำว่า Raptor นะครับผมคันนี้ลูกค้าก็เลือกมา custom มาอยากได้แบบนี้นะครับด้านหลังก็ล้อนะครับยกสองนิ้วเหมือนกันนะครับรัดด้วยยางโตโย อ่าเหมือนกันนะครับผมขอบยี่สิบนะครับเปลี่ยนโช้คด้วยนะครับด้านหลังมี sub tank อ่า ไปกันต่อเลยครับผมอ่าด้านท้ายนะครับในส่วนของด้านท้ายตรงนี้จะเห็นว่ามีครอบฝาท้ายมาให้นะครับแล้วก็อะคริลิก Ranger สีแดงนะครับผมตัวนี้ก็ตัดกับตัวรถสีเทาดำค่อนข้างสวยเลยนะครับ เปลี่ยนกันชนท้ายด้วยนะครับเป็นงานเหล็ก Hammer นะครับที่ผมบอกไปนะครับว่าคันนี้เน้น Hammer แท้นะครับผมแล้วก็ด้านล่างพิเศษนะครับ มีการเปลี่ยนท่อใหม่ครับไอ้ท่อใหม่ <laughs> มีการเปลี่ยนท่อใหม่ครับ เอช เค เอส นะครับผมปลายออกคู่นะครับเสียงเพราะมากนะครับอ่าอย่างกับ Raptor เลยนะครับ ตอนที่เบิ้ลรอบหรือมีการอ่ารอบเครื่อง อ่าเวลามีการเปลี่ยนรอบเครื่องอะไรอย่างนี้นะครับก็จะเสียงเพราะมากนะครับตัวนี้อ่ะ ด้านท้ายก็เป็นไฟของรุ่น Wildtrak อยู่แล้วนะครับผมเป็นซิกมาแบบนี้นะครับผมอ่า ด้านหลังที่เห็นเยอะๆแบบนี้นะครับก็คันนี้ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มนะครับของเดิมแล้วก็คืนให้นะครับในส่วนของตัวท่อเดิมหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ไปกันต่อนะครับผม อ่ะในส่วนของด้านในก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นเบาะหนังไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับคู่หน้านะครับผมอ่ะ อ๋อลืมแจ้งไปนะครับมีกาบข้างด้วยนะครับ Victor <laughs> พลาดไปหน่อยนะครับผมก็ตัวนี้ชุด Victor นะครับ ใส่ทั้งกระจังแล้วก็กาบข้างมาแบบนี้เลยนะครับหล่อๆเท่ๆเข้มๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับรถแต่งหล่อๆเข้มๆอย่างนี้นะครับ อ่าตอนนี้ก็มีจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับหลากหลายโปรเลยนะครับก็สามารถ inbox ทักเข้ามากันที่หน้าเพจได้นะครับหรือว่าโทรที่เบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า สี่ หก ห้า ผม ก็ ติดต่อผมได้เลยนะครับก็พบกับผมอีกอีกครั้งนะครับในคลิปต่อๆไปนะผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ ไป